ตร เมื่อนำมาหารกันแล้ว จะตกกิโลเมตรละ 81 สตางค์นะครับ 81 สตางค์ สวัสดีครับทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขตามอัตภาพกันดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวของการเดินทางด้วยรถยนต์ไฟฟ้าจากจังหวัดอุดรธานีมาที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ โดย EP นี้จะเป็น EP สรุปค่าใช้จ่ายและรายละเอียดต่างๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เข้าชมคลิปกันได้เลยนะครับ นี่นะครับขับ BYD Dolphin นะครับ ตัว Extended Range นะครับ จากอุดรธานีมาที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ อันนี้เป็นระยะทางเริ่มต้นแล้วก็ระยะทางสิ้นสุดนะครับ จะรวมทั้งหมดเนี่ย 526 กิโลเมตรนะครับ โดยการชาร์จผมชาร์จทั้งหมด 3 ครั้งครับนะ ครั้งที่ 1 ก็ที่อุดรธานีครับ ตรงตลาดไทยอีสานนะครับ ค่ายนี้นะครับ ก็ชาร์จไฟไปทั้งหมด 138 บาท 40 สตางค์นะครับ ได้ไฟมาที่ 28.80 หน่วยนะครับ มันเป็น off peak นะครับ ก็เฉลี่ยหน่วยละ 4.4 4 บาท 80 สตางค์นะครับ ต่อมาครั้งที่ 2 ครับ บ้านไผ่ครับ บ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ค่ายนี้เหมือนเดิมนะครับ ชาร์จไปทั้งหมด 205 บาท 30 สตางค์นะครับ ได้ไฟอยู่ที่ 44.60 กิโลวัตต์นะครับ เป็น off peak เหมือนกันครับ เพราะว่าวันเนี้ยมันเป็นวันเสาร์นะครับ ที่เดินทาง หน่วยของไฟบาทต่อหน่วยจะอยู่ที่ 4 บาท 60 สตางค์นะครับ <coughs> ต่อมาครับครั้งที่ 3 ครับ ครั้งที่ 3 ชาร์จที่ปั๊มขอนขว้างปราจีนบุรีนะครับ ค่ายเดิมครับ ชาร์จไปทั้งหมด 304 บาท 85 สตางค์นะครับ ได้ไฟมาทั้งหมด 62.70 หน่วยนะครับ บาทต่อหน่วยจะอยู่ที่ 4.86 บาทนะครับ 4 บาท 86 สตางค์นั่นเองครับ เป็น off peak นะครับ เมื่อรวมทั้งทริปก็จะได้ 648 บาท 55 สตางค์และใช้ไฟไปทั้งหมด จะเรียกว่าใช้ทั้งหมดได้ไหม เอาเป็นว่าได้ไฟมาทั้งหมด 136.10 กิโลวัตต์ก็แล้วกันนะครับ โดยมีระยะทาง 526 กิโลเมตร เมื่อนำมาหารกันแล้ว จะตกกิโลเมตรละ 81 สตางค์นะครับ 81 สตางค์กว่าๆนะครับ แค่นี้ครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น EP สุดท้ายของการเดินทางจากจังหวัดอุดรธานีไปปราจีนบุรีนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสได้ไปไหนอีกนะเดี๋ยวผมมาทำคลิปให้อีก แยกเป็น playlist ไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ